นะครับวิลาตอมปลาผีตามอยมันมีผีตามอยหนึ่งแล้วก็มีผีตามอยสองเท่ากับว่าเดี๋ยวเราเราลงไปคลิปเดี๋ยวนะหนังผีตามอยคืออะไรวะของมึงรู้จักมาก่อนไหม
อืม สองอืม ผีตามอยไม่เคยได้ยินเลยว่ะ
ผีตามอยลองลอง search Google ในผีตามอยดราม่าแอดริกเขาโพสต์ไว้ผีตามอยผีตำนานจากเมืองล้านนาอ๋อภาคเหนือเหรอ
ผี เอาละเน็ต <laughs> เอาละเอาละ
เออผีตามอยไอ้เหี้ยละ เป็นผีแปลกๆจากตำนานทางล้านนาเป็นผีที่เชื่อว่าถ้าไปถ้าไปขี้ตามสุมทุมพุ่มไม้ต้องปาดตูดเช็ดตูดให้สะอาดไม่งั้นจะเจอผีตามอยมาเลียตูด
อ๋อเหรอ
น่าจะเป็นกุศโลบายของคนสมัยก่อนที่รักษาความสะอาดเพราะไม่งั้นจะเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของเชื้อโรคอย่างเช่นพวกอหิวาโอ้ยผีมาเลียตูดว่ะอ่ะผีตามอยครับ First Watch มาดูพร้อมกันนะโอเคครับสาม
เย่
สอง หนึ่งครับ
คนภาคเหนือมีความเชื่อว่า ในสมัยโบร่ำโบราณที่ยังไม่มีห้องน้ำ ใครไปขับถ่ายกลางทุ่งกลางป่าตอนโพล้เพล้
อืม ขอเร่งเสียงนี้นึงนะโอเคอ่ะ
ตอนกลางคืน ต้องใช้ไม้แต้มก้นเช็ดหลายๆครั้ง
โชเพล
ไม้แกล้งก้น
และรีบกลับเข้าบ้านให้เร็วที่สุด ไม่งั้น ผีต๋ามอยจะกลับมา
ก็คือไปไปขี้แบบผิดที่ผิดทางในป่าอะไรเงี้ยก็เหมือนกับฉี่ปะเยี่ยวแบบเยี่ยวแบบรถเจ้าที่อะไรเงี้ย
เออ ก็อาจจะ
เออไปไปฉี่มั่วซั่วอะไรเงี้ย
หรือเปล่า
น่าจะประมาณนั้น เออ
หรือจะสิทรงผีปอบกินแบบของสกปรกนี้ป่ะ
เออต้องต้องลองดู
อ่าแผนที่
แผนที่
เดินป่า
อืม
อืม
ถ้ามีแผนที่นี้น่าน่าจะลึกน่าดูเนาะน่าจะไม่ใช่ป่าที่เขาคุ้นชินกันอยู่แล้ว
อืม
เออเขาต้องต้องใช้แผนที่นำทาง
อืม อืม
เฮ้ย
เฮ้ยคู่แฝดแล้ววะ
เออหน้าเขาเหมือนกันเลยอะ
นี่มันกระดาษเช็ดตูด
กระดาษเช็ดตูด
เย็ดตูดนะ
ว่านะ มึงช่วยกูดูแผนที่นี้ก่อนดีกว่า แม่งหลงเปล่าก็ไม่รู้ แล้วชาว
<laughs>
เออ
บ้านนะเขาบอกเขาเจอแมวป่า
กูปวดขี้
เออแล้วหน้าเหมือนกันแล้วก็แบบว่า
เสือไฟ รีบตามมาได้แล้วกูจะไปดูมันเนี่ย
เออ น่าเอากันเลย
แต่ ขอกลับไปเอากระดาษเช็ดตูดก่อนนะเปล่าวะ เผื่อกรณีฉุกเฉินน่ะ เวลาขับถ่ายจะได้มีอะไรเช็ด
เออ
เออ
เออเออ
อ่ามีมีความแบบปูตลกมาปูตลกมาอ่า
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
แล้วเมืองว่า โอ้ยเดินทางแล้วปวดขี้ตอนนี้ว่าอย่างงี้ไหม
นี่
เออ อ่ะ
ฮะ
ถ้าปวดขี้เอาไม้นี่ไปเช็ด
อ่ะ
แล้วก็รีบตามกูมาได้แล้ว น่ารำคาญเดี๋ยวแมวป่าเสือไฟกูหนีหมด
มันมันจะสะอาดเหรอเพื่อน
แบบปาดปาดใช่ปะแบบขูดขูดอ่ะ
ต้องต้องทะลวงไหม
จะบ้าขนาดนั้นเลยเหรอไม่มั้ง
<laughs> ก็ ก็มันเป็นแห้งอ่ะมันจะปาดไงวะ
ก็ปาดเนี่ยแบบแบบขูดออกอ่ะเออเหมือนขูดออกอ่ะเออ
วืด เข้าไปในร่องเนี่ยวืด
เออใช่
ปล่อยไม้ไม่ดีกว่าเหรอวะ
นั่นน่ะสิอัดใบไม้อาจจะไม่ซึมซับโอ้ไม้ก็ไม่ได้ซับนี่หว่าโอเค โอ้โห มวนท้อง
โอเค
เป็นไรอ่ะ
กูก็มาเหมือนกัน
นี่มึงอย่าบอกนะ
<laughs> มึงอย่าบอกนะ
เอ้ย
มาว่ะ
โอ้ยมวนท้องเลย
<laughs> ไปเอา sound effect นี้มาจากไหน
ได้ยินเสียงเออได้ยินเสียงมวนท้องเลย
ขี้วะ
เฮ้ยรอกูด้วยมึงจะไปไหนเนี่ย
ไอ้มึงจะตามมันทำไมมึงจะไปกี้
แล้วขี้กลางทุ่งด้วยนะ
อ่ะแล้วก็ตามมาด้วยนะ
เออ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่เอาอืมอืมถอด
ไปแล้ว บับเข้าไป
เจ้าป่าเจ้าเขาครับ
มับ แทง
ขอให้พี่ชายผม
แทง เดี๋ยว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 
จะบอกแล้วว่าเห็นไม่เห็นหรอกมั้งไม่
เออ
เดี๋ยว
มั้ง
กูกำลังคิดเดี๋ยว
ไม่มั้ง
แบบเลียวไง
อ่าเฮ้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เนี่ย
ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยตัวจริง
เฮ้ยเอ๊ะ เออ
Holy shit
อ้าวนี่
ฮะ
เอาไปเช็ดสะอาดเกลี้ยงๆด้วย เดี๋ยวผีตามอยตามกลับบ้าน
ไม่ต้องเช็ดแล้วครับผม
มีคนเช็คได้เรียบร้อยแล้ว
ไม่เอาไม่ใช้ ใช้มันกระบาดตูดีว่าไม้นั่นน่ะ ไร้สาระ
อือ อือ
อะไรอ่ะ
อือ มีลิ้นแผลบๆด้วย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
บ้า
ก็เช็ดตูดไง
ตูดเพิ่งพูดเมื่อกี้ว่าเดี๋ยวมันแทงตูด
ได้มันเช็ดเองดี
แต่แต่มึงบอกเมื่อกี้เองไม่ใช่เหรอ
เออ
ไม่ใช่ไม้นั่นแล้ว
อ้าว <laughs> บอกเองแท้
<laughs> ไม่ใช่ไหม
ๆเออ
ก็ก็คือไม่ต้องเช็ดแล้ว
ไม่ใช้อ่ะ
มีคนเช็ดได้แล้ว
รอกูด้วย
เออ
ผีต๋ามอย
เออแผลบๆโอ้
อุ้ย
โอ้ยแล้วเป็นสีเขียวได้ อ๋อ
<laughs> เมื่อกี้แบบโคตรปูว่าแบบตลกกันนะ
เออโอ้ยตลกอ่ะ
ปูแบบตลกกันนะแล้วแบบมันมาเจอฉากเรียนด้วยแบบ <laughs> ตกใจอยู่นะ
เออ เออแบบเอ้ย
ไม่มี sound effect เลยนะ
ไม่มีมาอยากมาก็มา
เนี่ย เนี่ยเออเดี๋ยวก่อนซีเนี้ยนะ
เออ เออ
เดี๋ยวปืบปืบมานะปืบปืบมาปืบปืบแล้วเราเอ้ยจะไหลวะ
เออ
อ่าแล้วก็คุยกันนะว่าเออหนูจะเลียวนี้เราตัดแล้วปึ๊บปึ๊บ
คือเห็นเลยอ่ะ
ไม่มี sound effect เลยไม่มี sound effect เลยเลยเนี่ยแล้วคือปูมาฮาฮาแล้วก็มาโดนตอนสุดท้ายคือแบบ
ไม่มี
มันมันเหมือนจะตลกแต่มันไม่ตลกไงก็ไม่รู้มันมันดูน่ากลัว
ดูดิ
<laughs> แล้วผีตามอยเลียตูด
เออ
ผีตามอยเลียตูด
แล้วก็เช็ดใช้ไม้แยง
<laughs> นี่ แล้วดูเหมือนเขาปู character มาเหมือนเนิร์ดนะใช่ไหม
อ่ะนิดนึงนิดนึง
เออรู้รู้สึกเหมือนกันว่าแบบเนิร์ดอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าใส่แบบใส่วงใส่แว่นแล้วก็มาด้วยกันเดินป่าด้วยกันเหมือนแบบเฮ้ยเหมือนแบบเฮ้ย
ผจญภัยปะ
เรานั่งกันแต่ในห้องคอมอ่ะเอาไป adventure กันบ้าง
เออเราไปผจญภัยกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อะไรเงี้ย เออ ตรงตรงตรงนั้นตรงตรงนั้นรู้สึกงั้นแล้วก็เอามาเจอผีอะผีเลียตูดสรุปคือก็ไม่รู้ว่าผีเลียแต่คือก็ไม่ได้เช็ดแล้วเพราะเหมือนสะอาดไปแล้ว
เออ เออ ใช่
ใช่ปะโอเคอ่ะตอนตอนสองตอนสองต่อเฮ้ยเชี่ย
ใช่ ตอนสองมา ว้าย
เฮ้ย
เฮ้ย
ตามมา
เออ
ตื่นได้แล้ว
โอเคเขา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 ไม่ให้ตัวละครเห็น
หน่อยดิ
เออ
เออแต่แต่ว่าแต่ว่าเราเห็น
หรือแล้วก็ยืนแบบว่านอนแบบพอแผลบพอแผลบอยู่นะ ดูดิ
มันดูแบบ
เออ
โอ้โห แล้วมันเป็น
เกลือเกลือ
แล้วเหมือนลิ้นไปจุ่มไว้นี่มาแล้วอะ
เออ
โอ้ต้องขึ้นคำเตือนคนที่กินข้าวอยู่แล้ว
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
กินคนขึ้นแต่แรก
เออนิดนึงนิดนึง
ต้อง speed นะเออต้องหยุดกินข้าวนะ
เออมันต้องแก้ยังไงอ่ะ
เอ้า ยังไม่หายอีก มาท่องบทพลังบุญกัน
ครับขอบคุณครับ
ฮะ
อ๋อมีท่องบทพลังบุญด้วย
ลังบุญเหรอ
เอาพี่ โอ้
อะ
อะไรอ่ะ
โอ้ยจะมีเสียงจอบแจ๊บจอบแจ๊บตลอดเลยนะ
แม่หมอแม่หมอ
เสียงปลดล็อก
แม่หมอไหนวะแล้วแม่หมอมึงว่าไงโอ้ย
เนี่ย เอ อ
อ๋อเหี้ย
เออ
อ่ะมึงสวดน้ำนะ สวดน้ำ
ฮอลลี
ไอเนี่ยนะโอ้
สวดน้ำสวดน้ำ
เรือนนำ
เออ โอ้
โอ้ยเสียงพรอแผลบตลอดเลยอ่ะ
ด้วยอำนาจ
ขนลุก
เออ
พระธรรมพระสงฆ์ผีตามอยทั้งหลายถ้าไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดให้ถอนรักโลภโกรธหลงออกแล้วก็ปล่อยวางนะ
ฮะ ไม่อยากเวียนว่ายตายเกิด ให้ถอนรักโลภโกรธหลงออกแล้วปล่อยวาง
อำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงบันดาลบุญของข้าพเจ้าทั้งสองที่มีทั้งหมด ให้ถึงผีตามอยทั้งหลายด้วยเถิดสาธุ
อ่า อ้าว
ฮะ คือมันต้องจิ้มตูดอ่ะ
ต่อเลยต่อ ต่อต่อเลยวะ
เออหรือว่ามันมันเป็นวิธีการแก้จริงหรือเปล่าวะ
เออมันเป็นวิธีของเขา ใช่ในแบบความเชื่อของเขา ต้องสวดต่อด้วย
ด้วยอำนาจคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เอ้ย จงบันดาลบุญของข้าพเจ้าทั้งสองที่มีทั้งหมด ให้ถึงผีตามอยทั้งหลายด้วยเถิด สาธุ
โอ้แล้วก็ต้องแยงเข้าไปอีกอะนะ
โอ้ยกูเจ็บ กู
เออ
กูเสียวตูดกูไงกูไม่รู้
เออ
เชี่ยไม้แม่งไปขัดเลยนะ
เออ นั่งขมิบอยู่เนี่ยโอ้ตาย
แล้ว ฮะ เออมึงรอดแล้ว ทีนี้เดี๋ยวกูจะค่อยๆดึงนะ
ทำไมอะ
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อคือว่าอุ้ยเอาเข้าไปเลยเหรอ
ค่อยๆดึง
ครับ
มึงยังไม่เสร็จจริงนี่หว่า
ใจเย็น
ใจเย็น
ใจะเย็นใจะเย็น โอ้ยเหี้ย
เอาหักในอีก
หัก
หักหมายความว่าไงอ่ะ
สัตว์เอ้ย
เออ
มีมีมีเคล็ดป่ะ
มึงไม่ต้องเชื่อหมอหญิงก็ได้นะ อ๋อแต่
เอ้ยยังอยู่
มึงไปหาหมอที่โรงพยาบาลแล้วกัน
เออมึงต้องหาหมอจริง
เฮ้ย เออควรไปหาหมอเลย
แล้วไงอะไปเงี้ยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยแต่เสียงยังเสียงยังอยู่เว้ย
เฮ้ย โอ้โหพยายามงัด
แสดงว่าไม่สำเร็จ อารมณ์เหมือนแบบ อารมณ์เหมือนแบบว่าพิธีกรรมนี้ทำไม่สำเร็จปะ
ไอ้ เออกูคิดว่า
เออเพราะมันหักไม่สามารถดึงออกมาได้เลย
อ่าได้กับความเละเนาะเออมันมันแย่เพราะแบบสิ่งสิ่งปฏิกูลอ่ะมันมันมันไม่ใช่แย่แบบเลือดเนื้อเออมันแย่กับสิ่งปฏิกูลแล้วก็กำลังคิดอยู่ว่าตัวละครเนิร์ดสองคนดูเป็นเนิร์ดสองคนอะไรเงี้ยมันช่วยทำให้เรื่องเป็นยังไงวะ
มี character มากขึ้นปะตัวละครอ่ะมีมิติขึ้น
เออ
นิดนึง เราจะนึกภาพออกเลย
เออใช่มีมิติขึ้น
อืมเราจะนึกภาพออกเลย
เออถ้าเป็นคนปกติมาเดินป่าแล้วคงรู้สึกเฉยๆนะมีแผนที่มี พงพ็อปมา
เออแต่อันนี้เขา
เนี่ยมันมันมาเจอตรงนาทีที่สามนะมาเจอตรงนาทีที่สามแล้วก็อ่าฮะหนึ่งหนึ่งนาทีสุดท้ายคือเป็นเป็นเจอตูดละเจอตูดแล้วก็
มาเจอที่
<laughs> มันดูเหมือนแบบมันดูเหมือนตลกนะแต่แบบมันมันเป็นความผสมความตลกระหว่างตลกบวกอึบวกบวกความเสียวในช่วงตอนที่สองที่มันแบบเราจะไปนึกถึงตูดเราเองอะตอนที่เอาไม้เสียบ
เออ เออถ้าแบบวิธีการแก้ของเขาในแบบของเขาที่เขาบอกกันอะเนาะใช่ไหมเวลาแก้อะซึ่งไอ้ที่ตรงมันหักเนี่ยตรงเนี้ยกำลังดูข้อมูลอยู่ว่ามันมันจริงไหมอะถ้าหักก็คือแบบมันแก้ไม่สำเร็จหรอ
<laughs> เออ ได้ อืมแต่ว่าเขาไปให้ไปหาหมอนี่ไปหาหมอจริงในตอนท้ายอะเออให้ไปหาหมอจริงใช่แต่ผียังอยู่แน่ตามที่โรงพยาบาลผี
แต่ผีก็ยังอยู่ไง ถูกปะ เออ
ผีได้ตามที่โรงพยาบาลได้ปะ
เออก็ไปแผลบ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 อยู่อะ
เออ คือตอนสองก็คืออยู่แต่ในเต็นท์หมดเลยเออแล้วก็เหมือนโทรโทรถามอะไรนะหมอหญิงวะแล้วเขาคือหมอหญิงวะ
หมอหญิง น่าจะเป็นอารมณ์เหมือนหมอผีอย่างงี้ปะ
ไม่หมอหมอเนี่ย
อ่าแม่หมอมาดาม
อ่ามันท่องแบบพลังบุญกัน แต่ว่าคนนี้ไม่ท่อง ใช่ปะ
ใคร
คนคนที่โดนเป็นคนท่อง
ใช่คนที่เดินเป็นคนท่องแต่ต้องนำสวดอะไรเงี้ยนำนำนำท่องอะไรประมาณนั้นเออ
คนเดียว เออ เออเออนำสวด อ๋ออ๋อเสียงผู้หญิงที่สวดมาจากในโทรศัพท์
เออ น่าจะท่องด้วยกันหรือไม่ก็เป็นเหมือนแบบ
เออ
sound effect ประกอบ
โอเคครับอ่ะเป็นเป็นอีก mood หนึ่งของ horror นะเป็นมันเรียกแนว horror เลยวะ horror ปฏิกูล
ฮอลโลปฏิกูล
horror สิ่งปฏิกูลเออสึกแบบแหวกแหวกความแบบมันแยะแยะแยะยังไงก็รู้อะเออแล้วก็ผีเลียตูดอ๋อ
อืม
กูรู้แล้วก็คือตามตามตำนานจริงคือผีมาเลียตูดมันมันดูมีความ comedy โจ๊กโจ๊กอยู่แล้วอะ
อ่าหมายถึงว่าอืม
ใช่ไหม ใช่ปะ
เออ
ผีมาเลียตูดอะไรเงี้ยไปขี้ในป่าผีมาเลียตูดเขาก็เลยเหมือนแบบปูเรื่องมันให้แบบมา mood ทาง comedy ไปเลย
อ่า
เออมีผสมกึ่งกึ่งความ comedy ด้วยอะไรเงี้ยเออแต่มันไม่ใช่ comedy แบบใส่จังหวะโบ๊ะบานะเว้ย
ไม่ไม่ไม่แบบติดกลิ่นมานิดนึงอืมนิดนิดหน่อย
เออเหมือนแบบโอ้ยปวดขี้แต่ว่าอะไรเงี้ยไอตอนแรกอ่ะ
ๆเออ แล้วก็ character ด้วย
เออมีความ
character ของคนที่มาเล่นอย่างที่เราคุยกันก็คือเขาก็เลือก character ที่มีอ่าแบบเนี้ยมีบุคลิกลักษณะแบบเนี้ยเพื่อให้แบบจดจำง่ายแล้วก็รู้สึกว่าเออเชื่อนะแบบถึงว่าแบบเอ้ยแบบเป็นคนแบบ nerd nerd อย่างเงี้ยเขาก็อาจจะแบบชอบแบบอยากทำเหมือนในหนังสือที่เขาอ่านหรือในเกมเขาก็อาจจะมาเที่ยวกันจริงๆเพื่อที่จะไอ้นี่ไงเออแบบถือแผนที่อินเดียนาโจนอะไรอย่างเงี้ยว่ะ
เออ เออเออ โอเคอ่ะอ่าให้สี่เต็มห้า
ให้
เออ
ให้สี่เต็มห้าเหมือนกัน
ยังหักความแบบความแบบนี้อยู่นะยังชอบความหลอนแบบ
หลอนจัดเต็มเหรอ
แบบ เลือดเลือดเนื้อเออแต่ว่าหลอนกับสิ่งปฏิกูลไม่ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่
อืม
ไม่ค่อยแบบมันดูถ้าดูแล้วไปกินข้าวไปนี่คือแบบ
เออ
<laughs> พออื่นแล้วอมอยู่นะ
จริง
ถือว่าถือว่าทำสุดอะถือว่ารับรู้ถึงความเป็นปฏิกูลได้อะ
จริงจริง อืม
เออมันก็เป็นเป็นเรื่องที่แบบสื่อสารออกมาได้ตรงเหมือนกันว่ามันก็มีความทรงเสียง sound อะไรมันก็ชัดเจนนะอ่ะตอนน่าจะเป็นตอนเรื่องของถ้ำหนังสั้นเห็นบอกเห็นโปรโมทว่าเป็น found footage นะเหมือนแบบหนังสารคดีถ่ายกล้องอะกล้องแล้วตัวละครวิ่งวิ่งวิ่งไปกับกล้องอะ
อ่า อ่า
เออ found footage แต่ว่าไม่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 รู้ว่าจะขนาดไหนเพราะว่าอ่าดูจากปกตอนนี้น่าจะ มี close up มีการถ่ายข้างหลังอะไรเงี้ยไม่แน่ใจว่าจะเข้าไปตรวจสอบในถ้ำหรือเปล่าแล้วเจออะไรประมาณนั้นประมาณนั้นโอเคครับติดตามใหม่ตอนหน้าครับขอบคุณพี่ๆทีมวิราฬปรัมปราเลยครับถ้าเกิดว่าทุกคนอยากเข้าไปดูผลงานก็ search วิราฬปรัมปราก็ได้นะก็ก็เกือบประมาณเดือนสองเดือนจะมีสักเรื่องหนึ่งนะครับไปกด sub พี่เขาได้นะสำหรับวันนี้นี่ก็ออกไปแล้วครับผมขอบคุณทุกคนมากๆครับไปแล้วครับเจอกันครับ
ครับ
บ๊ายบุยครับบ๊ายบุย